ฮัลโหล มาแล้ว สวัสดีค่ะ โค้ชโอเชี่ยวชาญการขายออนไลน์ socialmedia expert นะคะ มาแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะโค้ชก็มาประกบ mentee อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้แบบ หลายเรื่องเลยนะคะ ที่เป็นเนื้อหาเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะ โค้ชจะมาส่งต่อและให้ทุกคนตรงนี้นะคะว่า เวลาที่ถ้าคุณตัดสินใจเร็วนะคะ แล้วก็ เลือกลงมือทำ ผลลัพธ์มันจึงเกิดได้ทันทีแล้วเกิดได้ง่ายได้ไวด้วยนะ เดี๋ยวโค้ชแชร์ก่อนนะคะ วันนี้จะบอกว่าตัดสินใจเร็วมันสำเร็จง่ายและผลลัพธ์เกิดต้องทำยังไงบ้างนะคะ กดแชร์เลย สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามา คอมเมนต์ทักทายเลยนะคะ คอมเมนต์ทักทายเลย โค้ชโอจะได้รู้ เดี๋ยวโค้ชแชร์ก่อนนะ ใครที่เข้ามาแล้วช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดไหม เดี๋ยวโค้ชแชร์ไปที่หน้าเฟซส่วนตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวขอขยับกล้องมาใกล้ๆ วันนี้วันเสาร์เนาะ บางคนก็อาจจะแบบว่า ไปเที่ยวไปทานข้าวไปช้อปปิ้งอยู่หรือเปล่านะเวลานี้นะ ตอนทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะคะ แต่ถ้าใครที่ถ้าเข้ามาดูย้อนหลังนะ ต้องแชร์ออกไปนะคะ ถ้าเพิ่งมาดูย้อนหลังเนาะ หรือว่ามาดูตอนนี้ก็คอมเมนต์ทักทายหน่อยนะคะ ว่าเสียงชัดภาพชัดไหม อยากก้าวกระโดดลัดทางลัดมาฟังเลยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วคอมเมนต์ทักทายหน่อยว่าเสียงชัดไหมภาพชัดไหมนะคะ ช่วยบอกโค้ชโอหน่อยเร็ว โค้ชก็กำลังแชร์อยู่นะคะ ตามเพื่อนมานะคะ จะบอกแบบนี้ค่ะว่าวันนี้นะคะที่ไลฟ์ก็คือในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจไม่ว่าคุณจะทำอะไรในชีวิตหรือวันนี้คุณมี passion คุณมีความชอบ คุณมีความรักที่อยากจะแสดงออกในการเป็นตัวเอง หรืออยากทำในสิ่งที่รัก หรือแม้กระทั่งการออกมาเป็นโค้ชเป็นครูเนี่ย มันเป็นสิ่งที่โค้ชรัก คือโค้ชชอบสอน ชอบแบ่งปันความรู้ เรารู้อะไร เราอยากส่งต่อความรู้นี้ จึงได้เกิดโปรแกรมนะคะ Mentor ขายเก่งออนไลน์ขึ้นมา และมีควีนแพตตี้ได้เข้ามาเรียนรู้นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับ socialmedia แล้วก็ในเรื่องของงานขาย รวมไปถึงการตัดต่อคลิปวีดีโอ แล้วก็การทำภาพ โค้ชจะให้เขาแบ่งปันนะคะ แล้วก็ให้เขาแชร์ให้กับทุกคนเลยค่ะว่าวันนี้นะคะทำไมเขาถึงได้รีบแล้วตัดสินใจเร็ว ซึ่งปกติแล้วคือควีนแพตตี้ก็จะเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ ก็คือมีงานประจำทำอยู่แล้ว แล้วหลายคนก็อาจจะมองอยู่แล้วว่า เฮ้ย ภาพงานประจำอะ ภาพแอร์โฮสเตสอะ เป็นอาชีพที่แบบดูแล้วมั่นคง ดูแล้วแบบว่าเหมือนเป็นนางฟ้า เป็นนางฟ้าอยู่บนเครื่องบินอยู่แล้วอะ แล้วทำไมวันนี้จึงต้องมาสร้างตัวตน หรือทำไมวันนี้จึงต้องมาอยู่บนโลกออนไลน์มาเป็นควีนแพตตี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เขาแชร์แบ่งปันตรงนี้นะคะว่าทำไมคิดอย่างไรถึงตัดสินใจนะคะ เข้ามาเลยค่ะ ต้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะคะ <laughs> โอเค
<laughs> สวัสดีค่ะ คุณแพตตี้นะคะ ราชินีกฎแรงดึงดูดตอนนี้เปิดเพจมาได้ประมาณ 2 เดือนแล้วค่ะ อยู่กับโค้ชโอมาก็ยาวนานอยู่ตั้งแต่
ค่ะ
เริ่มเรียนกับโค้ชโอมานี่ได้ประสบการณ์และเปลี่ยน mindset หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือให้คุณค่ากับตัวเองแล้วคุณจะได้คุณค่ากลับมามีคนยอมรับคุณมากขึ้น
อือฮึ
เวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ทุบตีตัวเองหรือรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าหรือ ไม่มีความรู้สึกมั่นใจ เราลองกลับมานึกดูสิคะว่าถ้าคุณเองอะไม่มั่นใจแล้วคนอื่นๆที่มอง คุณเขาก็จะรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวคุณด้วยไม่ว่าคุณจะให้ความรู้หรือไม่ว่าคุณจะสอนอะไรเขาก็จะไม่ฟังคุณ
อืม
เพราะฉะนั้นการมี mentor เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่า ถ้าในทุกๆก้าวเดินมันมีคนคอยช่วยเหลือหรือ คอยช่วย เขาเรียกว่าอะไรอะคะ พยุงไปเรื่อยๆเหมือนเราเพิ่งเกิดมาเป็นเด็กเตาะแตะใช่ไหมคะถ้ามีคนพยุงเราสามารถก้าวเดินได้อย่างมั่นใจมากขึ้นโดยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถึงแม้เราจะล้มแต่มันก็ยังมีคนคอยพยุงเราอยู่ เราลุกขึ้นมาได้แล้วเราก็ก้าวเดินอย่างสง่างามต่อไป
อือฮึ
ถ้าวันหนึ่งเราไม่มี mentor แล้วเราสามารถสร้างตัวตนขึ้นมาเองได้และทุกวันนี้จำเป็นมากค่ะที่ Queen Patty ต้องออกมาพูดว่า เราบางคนนะคะ
ขยับไม่ขยับเอียงหัว อา
ค่ะคือแบบคุณแพตตี้ทำงานแอร์มาเกือบ15ปีแล้วค่ะ
อือฮึ
ทุกวันนี้คือมันก็มีความสุขอยู่สบายนะคะทุกวันนี้คือไม่ได้ต้องการ อะไรแล้วมีทุกอย่างมีครบแต่ที่ต้องการทุกวันนี้ก็คือความสุขสุขที่เกิดจากข้างในและการให้ค่ะคุณแพตตี้อยากออกมาให้ความรู้และประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาเกือบครึ่งค่อนชีวิตค่ะทำงานแอร์มาเกือบ15ปี มันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่บางคนอาจจะไม่ได้เคยประสบแต่คุณแพตตี้ประสบมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ต้องแชร์มันมีอะไรที่ต้องมาบอก ทุกวันทุกวันนี้ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าคุณสามารถเรียนเล็กๆน้อยๆทุกวันและสะสมไป มันจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณทึ่งมากว่าเฮ้ย ภาษาอังกฤษอยู่รอบตัวเราตลอดไม่ว่าจะเป็นโลโก้สินค้าแบรนด์หรือว่า
อืม เอาตรงที่ว่าที่โคชถามเมื่อกี้ค่ะว่าทำไมถึงตัดสินใจเป็นคนที่ตัดสินใจไวและตัดสินใจแล้วทำทันที
อืม
อาอยากให้คีย์นี้กับทุกคนก่อนนะคะอือฮึ
ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราทำทันทีนะคะผลลัพธ์เราเห็นทันทีประสบ
อา
ความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเราทำทันทีงานที่เราทำหรือสิ่งที่เราโฟกัสอะมันจะสำเร็จ
อืม อืม
ไม่รอช้าแล้วสิ่
อือฮึ
งที่เราติดหรืออะไรใช่ไหมคะเราตัดให้มันออกไปเลยแล้วเราค่อยกลับมาทำใหม่โดยที่ไม่อยู่ในวังวนรู้สึกว่าอารมณ์มันจะลงแล้ว
อะฮะ อืม อือฮึ
ตัดมันออกทันทีค่ะ
อะฮะ
โค้ชใช้วิธีดีดนิ้วใช่ไหมคะ
อาใช่โคชใช้วิธีดีดนิ้วเลยว่าแบบ <tsk> cut เลย delete เลยอะสวัสดีทุกๆคนก่อนนะคะสวัสดีค่ะคุณชาช่านะคะสวัสดีค่ะโคชเมย์สวัสดีค่ะคุณ เจต้ายนะคะจิราพรนะคะดีๆที่มาทันนะคะโอเคดีใจด้วยนะคะยินดีค่ะสวัสดีค่ะคุณมายุเรศนะคะสวัสดีค่ะโค้ชโอมาทันมาทันนะคะมาทันนี่เพราะว่ากด follow และ see first ไว้หรือเปล่าทุกคนคะถ้าอยากทันทุก live นะคะของโค้ชโอกดติดตามและเห็นก่อนก็คือกด follow และ see first ไว้เลยเนาะคุณจะได้ไม่พลาดทริคดีๆไม่พลาดข้อมูลที่มันสำคัญจริงๆอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะที่ให้ควีนแพตตี้แบ่งปันนะคะก็คือในเรื่องของการตัดสินใจเขาจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่เวลาโค้ชบอกอะไรก็จะไปลงมือทำแต่ถ้ายังไม่ลงมือทำโค้ชก็จับมือทำทันทีนะ <laughs> จับมือทำทันทีเลยค่ะเพราะวันนี้ที่ coaching กันนะคะก็จะเพิ่มเติมในเรื่องของการเก็บ detail เกี่ยวกับการทำภาพให้ปังนะคะและทำคลิปวีดีโอให้ปังขึ้นไปอีกว่าทำยังไงใส่ซับไตเติลยังไงหรือพาดหัวยังไงหรือการเลือกแถบบาร์สีข้างบนข้างล่างการเสริม background จะทำยังไงให้มันน่าสนใจ รวมไปถึงการทำ Line Ad การทำ Line Ad เพื่อเก็บฐานข้อมูลลูกค้าหรือลูกศิษย์หรือคนที่เข้ามา follow ติดตามเรา แล้วมันมีติดอยู่นิดนึงค่ะ ที่เราพยายามจะแทรก background นะคะ ที่เราพยายามจะแบบ ใส่ background เข้าไปแต่โทรศัพท์แต่ละรุ่นนะคะ มันก็ฟังก์ชันแตกต่างกันไม่ค่อยเหมือนกันเนาะเลยโอ้โหโค้ชเห็นแล้วนะคะโค้ชก็นั่งอยู่แล้วปล่อยให้เขาลงมือทำโค้ชเริ่มเห็นแล้วค่ะคิ้วคิ้ว <chuckles> คิ้วมาแล้วคิ้วชนกันความรู้สึก
คิ้วชนกัน
inner เริ่มมาแล้วเมื่อไหร่นะคะตรงนี้ให้บทเรียนไปเลยนะเมื่อไหร่ที่ทุกคนรู้สึกกดดันรู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกว่าผลลัพธ์มันยังไม่เกิดหรือมันยังทำไปแล้วยังไม่ได้สักทีให้คุณวางมือและวางใจจากตรงนั้นไปก่อนเลย เอามันวางไว้ก่อนเลยยังไม่ต้องไปขมักเขม้นหรือกดดันตัวเองหรือพยายามจะเค้นทำให้ได้ แล้วค่อยให้ตัวเองกลับมาอยู่ในโฟลว์ที่สนุกมีความสุขกับการลงมือทำและจึงค่อยเริ่มทำใหม่อีกครั้งนี่คือบทเรียนที่แบบ จะบอกทุกคนเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้ซึ่งโค้ชเองก็เคยเป็นแบบนี้นะที่เราเป็นคนจดจ่อที่เราเป็นคนทำอะไรแล้วก็ต้องสำเร็จทุกอย่างได้ผลลัพธ์แต่จริงๆแล้วคือมันไม่จำเป็นทุกครั้งค่ะที่คุณจะต้องไปเครียดหรือไปปล่อยอารมณ์ให้ดาวน์ลงไปกับมันทุกคนสามารถที่จะบูสต์ตัวเองได้โดยการที่เฮ้ยปล่อยมันไปบ้างก็ได้ปล่อยมันไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา rerun ใหม่มันก็จะสำเร็จออกมาแบบพึงพอใจงดงามมีความสุขและสนุกกับมันได้แน่นอนเนาะพอรู้คีย์นี้แล้วเป็นยังไงมั้งคะ
ปลดล็อกค่ะ
ปลดล็อกไปอีก <chuckles> ปลดล็อกไปอีกนะคะ
ปลดล็อกไปอีก ปลดล็อกกันทุกวันค่ะ
ปลดล็อกกันทุกวันอือฮึ
แล้วเรื่องที่สำคัญที่โค้ช
ค่ะ
สอนวันนี้ก็คือ mindset
อืมอือฮึ
ใช่ไหมคะแล้วก็ไอเดียที่เราจะคิด
อะ
หน้าเพจของเราว่าเราจะพูดเราจะใส่คำพูดเราต้องเคาะเราต้องเว้นวรรคอันนี้มันเป็นรายละเอียดเล็กๆที่โค้ชต้องมาจับมือทำอะค่ะ
อืมอือฮึ อืม <chuckles> เพราะฉะนั้นการมี mentor มันย่นระยะเวลาแล้วก็รู้ทิศทางเหมือนวันเนี้ยคุณมีเป้าหมายแล้วคุณกำลังถืออันนี้อธิบายแบบให้เห็นภาพเลยนะคุณกำลังถือคันธนูอะแล้วคุณกำลังจะยิงลูกศรน่ะ
ใช่ใช่ ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่มีคนที่มาคอยจับมือให้มือคุณแน่นก่อนในครั้งแรกคือไม่มีเทรนเนอร์ที่มาแบบ คอยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับวันนี้คุณอยากแบบ control ให้มันแบบถึงเป้าแบบเร็วและแม่นยำมากที่สุดอะคือคุณต้องมี mentor ไงคุณต้องมีพี่เลี้ยงคุณต้องมีคนที่เขาบอกรายละเอียดที่ใครก็ไม่ได้บอกซึ่ง โค้ชจะบอกว่าเรื่องความละเอียดอ่อนโค้ชใส่ใจทุกอย่างมากๆเลยเมื่อคืนเราคุยกันถึงกี่โมง <chuckles> แก้ไปหลายรอบเราคุยกันแบบยันตีสองตีสามอ่ะแล้ววันนี้เราก็ยังมา
แก้ไปหลายรอบ สิ
train กันอีกแล้วโค้ชก็ใส่ความละเอียดลงไปอีกอันไหนไม่ดีคุณแพตตี้ไปแก้นะคะ
แก้ทันที แก้ทันทีห้ามผัดวันประกันพรุ่งแก้ทันทีส่งการบ้าน
แก้ทันทีด้วยใช่ เรื่อง
ค่ะ
เขาส่งการบ้านตลอดเราก็ผัดวันประกันพรุ่งถามว่าทำไมภาพในโปรไฟล์เพจเขาถึงสวยขึ้นปังขึ้นแล้วอ้อ ยอด Follow คุณรู้ไหมคะ
เมื่อวานนี้แบบ
โค้ช จะบอกให้นะ
ไม่
เมื่อวานนี้นะคะ เรามาปรับแต่งเพจ Facebook กันนะคะ แล้วโค้ชดูให้ทั้งเรื่องภาพ เรื่องคลิป และคอนเทนต์ ที่สำคัญคือคอนเทนต์นะคะ ว่าเนื้อหาที่จะโพสต์ลงในนั้นน่ะ มันต้องแบบไหน ต้องออกไอเดียให้เขาว่าเขาถนัดเรื่องไหนรักเรื่องไหนแล้วคนชอบมาถามเขาเรื่องอะไร เพื่อนเพื่อนแอร์ของเขาหรือเพื่อนๆที่อยากมีสุขภาพดี หรือญาติญาติเขาที่อยากเรียนภาษาอังกฤษ หรือเรื่อง mindset ที่ครอบครัวเขาที่เขาจะต้องรู้วิธีการคิดและปรับ mindset เนี่ย โค้ช create และออกไอเดียและออกแบบให้เรียบร้อย และเมื่อเราปรับ เพจเรียบร้อย จากยอดเมื่อวานก่อนนะ จากยอดเมื่อวานคนคลิกไลค์เพจกี่คนคะ
200
200 กว่าคน แล้ววันนี้นะคะ ยอดคลิกไลค์เพจและ Follow เป็นเท่าไหร่คะ
400 กว่า
400 กว่าคน
เปิดให้ดูเลย
เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะคะ จากเมื่อวาน 200 กว่าเขาก็กรี๊ดแล้วนะคะ คือ inbox มาบอกโค้ชนะคะว่า
484 400 follow
ดูเลยค่ะ 400 นะคะ 480
เห็นหรือเปล่า
484 follow คุณดูสิคะ มันเป็นพลัง leverage มันเป็นพลังทวีอ่ะ วันนี้คุณเอาตัวเองแค่มาใกล้คนสำเร็จ คุณแค่หา mentor คุณแค่รู้ทางลัด คุณแค่รู้ key นี่เพิ่มมาแบบออร์แกนิกนะคะ เพิ่มมาแบบออร์แกนิกมากกว่าเท่าตัว จากคนติดตามเพจแค่ 200 กว่าคน วันนี้เป็น 400 กว่าแล้ว
ยังมีไม่ได้ add เพิ่มด้วยนะคะ
อ่ะ ยังมีไม่ได้ add เพิ่มอีก
ยัง
แล้วจากเพื่อนใน Facebook ส่วนตัวเนาะ จากเดิมมีเพื่อนใน Facebook ส่วนตัวกี่คนคะ
60ค่ะ
เพื่อนใน Facebook 60
เพราะว่าปิด private มานานมากไม่ได้เปิดเลย
เขาปิด private อ่ะ
ไม่ใช้นานมาก
สวัสดีค่ะคุณเจนจิรา ใช่ค่ะ 2 เท่าใน 1 วัน แล้วมันจะเป็นพลังทวีมากกว่านี้อีก โค้ชรู้เลยว่ามัน 3 เท่า 4 เท่าแน่นอนอ่ะ คุณลองดูเขามีเพื่อนใน Facebook อ่ะ มีแค่ 67 คน แล้วพอหลังจากที่เราทำ Facebook กันเมื่อวานนะ วันนี้มีเพื่อนใน Facebook ส่วนตัวกี่คนแล้วคะ อ่ะดูเลยดูเลย
เปิดให้ดู
อ่ะดูที่โปรไฟล์ค่ะ ดูที่โปรไฟล์เลย หน้าแรก
478
วันนี้นะคะ เพื่อน
follow
เอายอด friend เลยค่ะ ยอด friend นะคะ
ยอดแฟน
อ่ะมียอด follow นะคะ จากเดิม follow 67 คน ตอนนี้เพื่อนใน Facebook follow 478 คนอ่ะยอดเพื่อนนะคะ friend
1,000
1,349 Oh my god เพิ่มมากี่เท่า จากเพื่อนเดิมมี 67 คน
ค่ะ
วันนี้มี 1,349 คุณ คุณเห็นอะไรไหมคะ คุณเห็นพลังอะไรไหมคะ คุณเห็นพลังแห่งความเป็นไปได้ พลังแห่งความสำเร็จไหม คุณเห็นหรือเปล่าคะว่าวันนี้แค่ตัดสินใจเร็ว ลงมือทำซะ หา mentor ผลลัพธ์เกิดทันที แล้วดูหน้าเขาวันนี้ <laughs> ผมรู้สึกสบายใจมากเลยอะ
นอนก็น้อยนะ <chuckles>
นอนก็น้อยนะ แต่ทำไมเราสองคนดู fresh freshy มาก
แต่ว่า ตั้งใจเรียน เมื่อวานเรียนกัน5 ชั่วโมงเนี่ย
อ่ะโอ้เมื่อวานเรียนกัน5 ชั่วโมงแล้ววันนี้อ่ะ
ค่ะ วันนี้เหรอ
ก็เกือบจะ5 ชั่วโมงเลย <laughs> แต่ว่าโค้ชให้เต็มที่แต่เพลินมาก
แต่เพลินมากโค้ชสอนสนุกมาก
ใช
ไม่รู้สึกเลยว่าเวลามันผ่านไปเร็วขนาดไหนอุ๊ยแป๊บเดียว6
่
โมงแล้วเฮ้ยแป๊บเดียวทุ่มหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เนี่ยวันนี้เนี่ยเราแบบว่ามีความสุขกันมากเนี่ย
คือ
คุณจำ key ไว้อีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ เวลาที่คุณได้รับพลังงาน เวลาคลื่นมันตรงกัน หรือเวลามันรับส่งพลังกันน่ะ มันจูนกันติดแล้วเวลาเราทำอะไรก็มีความสุขแล้วก็สนุก สังเกตหน้าคนนอนน้อยแต่นอนนะ <laughs> สองคนนี้
นอนนะ นอนนะ
นอนน้อยแต่นอนนะ
นอนนะนอนนะ
แล้วก็เป็นแก๊งนอนดึกหน้าเด็กนะ เนี่ยเราทำด้วยความสุขและใส่ความสนุกลงไปนะคะ โอเคไหมเนาะอ่ะคุณน้ำนะสวัสดีค่ะ ไปกดติดตามมาแล้วค่ะเมื่อวานค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
กดติดตามควีนแพตตี้ราชินีกฎแรงดึงดูดนะคะ เขาไม่ได้เก่งแค่เรื่องกฎแรงดึงดูด ถ้าคุณอยากรู้คุณสอบถามเขาได้ ปรึกษาเขาที่เพจได้นะคะ แล้วก็มี Line แอดเราด้วย ก็คือถามได้ทั้งเรื่อง mindset ถามได้ทั้งเรื่องภาษาอังกฤษ ถามได้ทั้งเรื่อง healthy เรื่องสุขภาพ เรื่องเมนูสุขภาพ เดี๋ยวติดตามกันไว้เหอะ เดี๋ยวคอยดูความพิเศษและความว้าวกว่านี้ ถ้าโค้ชโอคิดไอเดียไม่มีไม่ปังค่ะ นะคะ ไปติดตามกันได้เลย และถ้าใครเนาะอยากจะเก่งแบบนี้ อยากจะมีเพื่อน follow หรืออยากจะทำเพจให้ปังแบบ ทวีเลยอะแบบทวีคูณเลยแบบเป็น2เท่า3เท่านะคะ มาเลยนะคะ มาเลยนะคะ มาที่โค้ชโอเลยโค้ชโอจะ private ให้ถ้าใครที่ ยังไป step แบบโปรแกรม mentor ไม่ได้นะคะคุณมาเริ่ม private coaching กับโค้ชโอก่อนก็ได้ จะสอนสื่อออนไลน์ให้เลยคือแบบละเอียดเช่นเดียวกัน จับมือทำจริงๆ ใช่ อย่าไปคิดว่า 2-3 ชั่วโมง เฮ้ยเวลามันน้อยจะทันจะพอเหรอ ตัดสินใจมาก่อน พอเขาตัดสินใจ พอเขามาแล้วตัดสินใจแต่ละครั้งที่เจอกันใช่3 ชั่วโมงไหมคะ
ไม่ค่ะ <chuckles> โค้ชสอนจนแบบละเอียดยาวจนลืมเวลาไปเลยห้องน้ำยังไม่ได้ไปเข้าเลย <laughs>
ไม่ ห้องน้ำยังไม่ได้เข้าจนควีนแพตตี้ต้องบอกว่าโค้ชคะเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำหนูไม่ไหวแล้ว
โค้ชคะหนูไม่ไหวแล้ว โค้ชบอกไลฟ์สดก่อนแล้วค่อยเข้านะเข้าทีเดียวเลยกลับบ้าน
โอเค นะ
<chuckles>
ใช่ เพราะฉะนั้นนะ มาเลยมาเจอกันค่ะโค้ชโอพร้อมส่งต่อทุกรอยต่อของความสำเร็จ พร้อมให้ key และเคล็ดลับแล้วไอเดียดีๆ ที่คุณทำและปังแน่นอนนะคะ วันนี้แค่เลือกและตัดสินใจ inbox มาเลยนะคะ หรือว่าทัก LINE แอดมาก็ได้ มีบอกข่าวดีด้วยนะคะสำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดหากไม่สะดวกเดินทางมาเจอโค้ชที่กรุงเทพหรือไม่สะดวกเดินทางมาเจอกันเป็นแบบ private video call coaching ก็ได้นะคะ inbox มาสอบถามเดี๋ยวให้รายละเอียดข้อมูล
สะดวกจังเลยค่ะแบบนั้น คุณแพตตี้ไม่ต้องบินมาใช่ไหม
พินแพตตี้ไม่ต้องบินมาใช่ไหมเดี๋ยวเราคุยกันนะคะว่าเหลืออีก3ครั้ง
แต่
นี่รู้ไหม
อยากมาเจอตัวมากเพราะว่าได้กอดได้รับพลังเต็ม
โอ้โหน่ารักอีกแล้วอย่ามาเจอตัวมาเพราะอยากกอดนะคะอย่างที่บอกเนาะมาอยู่ใกล้อ่ะยังไงมันก็ได้อะไรที่มันมากอยู่แล้วอ่ะ
ๆใช่ใช่ค่ะ มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แบบโค้ชปล่อยพลังเต็มที่อ่ะ
อือหือ
ซึ่งแบบดาวรู้สึกได้เลยว่า
ควีนแพตตี้
มัน ใช่ค่ะคุณแพตตี้
แพตตี้ <laughs>
<laughs> ใช้ชื่อเดิม ก็คือได้รู้เลยว่าเฮ้ยไอสิ่งที่โค้ชให้มันไม่ใช่แค่
อ่าฮะ
มาสอนทำโปรแกรมใน Facebook อ่ะมันมีอะไรมากมายมากกว่านั้นที่โค้ชให้โดยที่แบบโค้ชไม่ได้
อือหือ อืม อือหือ
คิดว่าเฮ้ย เราลงพรีเมียมขนาดนี้แล้วแล้วคือแบบสอนแค่เท่าที่มีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะโค้ชให้มากกว่า
อือหือ อืม
เกินไปแล้วฟรีบวกกำไรจะบอกงี้เลยดีกว่า <laughs> ค่ะ
นะคะ เจ๊ต่ายบอกให้เขียนชื่อเพจด้วยค่ะอ๋อคุณเจนจีราเขียนให้แล้วนะคะควีนแพตตี้ราชินีกฎแรงดึงดูดใช่ไปติดตามกันได้เลยนะคะและอย่างที่บอกนะคะใช่ค่ะต้องเจอตัวโค้ชโอใช่เจ๊ต่ายเคยมาเจอแล้วนี่นะคะมาเลยมาลงโปรแกรม
เขียนให้เลยโอ๊ยขอบคุณค่ะน่ารักจังเลย ใช่ค่ะ
Mentor ซะเจ๊ต่ายจะได้ดันให้ปัง
มากอดกันแน่นๆด้วย
<laughs> จะได้ดันให้ปังไปกว่านี้นะและอย่างที่บอกเนาะโปรแกรม Mentor ถ้าใครมาเจอโค้ชจะได้เจอทั้งหมด8ครั้งนะคะ8ครั้งนี่สอนแบบจับมือทำเลยนะคะก็คือสัปดาห์ละครั้งใน2เดือนและพร้อม follow up ติดตามผลต่ออีก1เดือนนะคะแต่ถ้าใครที่อยากจะใกล้ชิดกว่านั้นและได้รับคอร์สออนไลน์ไปทุกคอร์สวันนี้โค้ชโอประกาศใหม่แล้วนะคะก็คือเป็น Premium Mentor ถ้าใครที่โอเคอันนี้ Queen Patty ลง
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
โปรแกรม Mentor ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่เผอิญว่าติดบินเนาะมันก็เลยจะพ่วงมานานนะคะช้าไปหน่อยแต่ว่าถ้าใครที่อยากแบบ
ค่ะ
up step ไปเลยคุณมาลงเลย Premium Mentor ขายเก่งออนไลน์คุณจะได้เจอโค้ชโอตลอดระยะเวลา6เดือน เดือนละ2ครั้งเราเจอกัน12ครั้งและได้รับคอร์สออนไลน์ของโค้ชโอทุกคอร์สเลยค่ะ ว้าวมากๆนะคะ inbox มาได้เลยเนาะอยู่ต่างประเทศก็ video call coaching กันเลยโค้ชก็จะไปตรวจการบ้านและปรับเพจนะคะรับรองเลยค่ะการันตีเลยค่ะว่าถ้าโค้ชโอปั้นผลลัพธ์ 100% คือต้องเกิดเพราะอันเนี้ยเห็นแล้วจากเพียงแค่ข้ามคืนน่ะยอดไลค์ยอด follow เพจและ Facebook ส่วนตัว หลั่งไหลพรั่งพรูมามากๆเลยนะคะ
มากดีใจมาก
ดีใจมากเหมือนอะไรนะคะเมื่อวานบอกดีใจมาก
โอ้โฮแบบเหมือนกับรู้สึกว่าโอ้โฮเงินมันลอยเต็มอากาศ
อา
<laughs> คือแบบคิดว่าเฮ้ยมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอแบบคือแบบกดตอบเป็นคือกด
อา อือฮึ
add friend ไม่ทันอะดึงมาที่เพจแทบไม่ทันแบบมือหงิกโค้ชต้องทำการบ้านแล้วค่ะอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องส่งการบ้าน
อา เออ อะฮะ
ก็เลย มัน flow อะค่ะมันเป็นอะไรที่แบบพรั่งพรูมันมาโดยที่แบบเราไม่ได้ทันตั้งตัวอะ
อืม เออ
คืนเดียวอะ
อือฮึ
700กว่า
อืม
แล้วมาวันนี้อีกประมาณ500กว่าแต่ยัง
อืม
add ไม่ครบอะไรเงี้ย
ยัง add ไม่ครบเห็นไหมคะเพื่อนมาติดตามเมื่อเวลามีคอนเทนต์ดีๆทำเพจให้ดีให้ปังทำโปรไฟล์ให้สวยปุ๊บนะดูรายละเอียดทุกอย่างเพื่อนมาติดตามเมื่อคืนรับไปแล้ว700กว่าคนตอนนี้มาอีก500กว่าคนจากเพื่อน67คนเป็น 1,300กว่าคนนะคะ
ค่ะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอืม เข้ามาเรื่อยๆค่ะ เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ
ขอดูได้ไหมขอดูได้ไหมโชว์ให้เขาดูเลยเนาะโอเคสวัสดีค่ะโค้ชเอกนะคะใช่ค่ะ Premium Mentor ขายเก่งออนไลน์นะคะ
มาเรื่อยๆ
ยังมาเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยถ้าคุณอยากสำเร็จแบบผลลัพธ์เกิดคาตาแบบทีมแพตตี้แบบนี้ต้องเป็นคนที่กล้าและตัดสินใจเร็วและ
เลื่อน
เนี่ยนะคะ อ่ะ ต้องดู request ต้องดู
add ไปแล้ว
request อ๋อ add ไปแล้วด้วยนะคะไม่เป็นไรนะคะโอเคต้องเป็นคนที่เราต้องเป็นคนที่กล้าตัดสินใจและลงมือทำทันทีและ ไม่เถียงไม่ถามอ่ะเรียกได้ว่า mentor ให้ทำอะไรเขาทำเลยอ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงมีเรื่องขำนะคะ <laughs> มีเรื่องขำจากเดิมที่โค้ชเคยสอนเขาตอน private สื่อออนไลน์ให้เขาทำคลิปนะคะอ่ะจากเดิมที่เคยทำคลิปไหนบอกเพื่อนๆสิว่าจากเดิมใช้เวลาทำคลิปกี่นาที
ค่ะ โอ๊ย กว่า Queen Patty กลับมาจากบินใช่ไหมสมมุติว่าถึงบ้านตี 5 Queen Patty ต้องไปแต่งหน้าใหม่ <laughs> เติมแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหวีผม
อ่ะใช้เวลากี่นาที
รวมทั้งหมดประมาณ2ชั่วโมง <laughs>
รวมทั้งหมดประมาณ2ชั่วโมงกว่าจะได้1คลิปแล้วปัจจุบันนี้
เพราะว่าเรา ปัจจุบันนี้ประมาณ5นาทีค่ะแค่เปลี่ยนเสื้อ
ประมาณ 5นาทีแล้วเปลี่ยนเสื้อได้หลายคลิปด้วย
<chuckles> ใช่ค่ะ
ได้หลายคลิปด้วยเปลี่ยนเสื้อแล้วก็ปรับลุคแค่นั้นเองได้หลายคลิปเลยใน5นาทีคุณดู
เปลี่ยนเสื้อแล้วปรับ ใช่ค่ะ เพราะว่าใช่เพราะว่าเรามี plan ไว้แล้วคือเราเขียน list เอาไว้เรียบร้อยว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรอันที่1ทำเสร็จเราก็ขีดขีดออกขีดออกขีดออก
อืม อ่ะ เออเออ
มันจะไวแล้วคือแบบไม่ต้องมาคิดเยอะค่ะแพตตี้ Queen Patty เป็นคนที่คิดลึกคิดเยอะคิดนานกว่าจะทำแต่ละคลิปออกมานี่เฮ้ยมันจะดีไหมวะอัดเพิ่มซิ
เออ เออ
อัดใหม่ซิแก้ใหม่ซิอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคลิปหนึ่งอะใช้เวลาเกือบ2ชั่วโมง
เออ
<chuckles>
แล้วเดี๋ยวนี้ต้องคิดไหมคะ
ไม่ต้องคิดแล้วค่ะโค้ชโอเปลี่ยน
เพราะอะไรอะ
mindset เรียบร้อยแล้ว
เปลี่ยน mindset
ตัดออกอันไหนไม่ใช่ออกเอาออกตัด
เออ แล้วโค้ชก็คิดให้แล้วด้วยว่าทำแค่เรื่องที่โค้ชคิดให้เท่านั้น
แก้ด้วยอาใช่ ใช่ใช่
พอง่ายไหมคะ
โค้ชออกไอเดียง่ายมาก
อืม
ง่ายมากแล้วแบบมองทะลุเลยว่าเฮ้ยต้องทำอะไรบ้างอะไรต้องแตกแยกย่อยออกไปบ้าง
ง่าย อือฮึแล้วรู้สึกถึงความสนุกแล้วก็มีความสุขในการทำขึ้นมาก
มากค่ะมีความสุขมาก
อืม
enjoy แล้วก็
เออ
ทำมันไปเรื่อยๆค่ะมัน flow
อะ ลองดูหน้าเขาใกล้ๆนะคะ <laughs> คุณเห็นหน้าตาของคนมีความสุขอยู่ในโฟลว์มีความสุขไหมคะ นะเพราะฉะนั้นค่ะแค่ลงมือทำนะคะ ลงมือทำตามที่โค้ชให้เทคนิควันนี้คุณได้อะไรไปเยอะแน่นอนเพราะควีนแพตตี้มาบอกแล้วทุกอย่างและถ้าใครที่อยากจะลงคอร์สเรียนภาษาอังกฤษนะคะที่อยากจะเพิ่มเติมนะคะก็ไปลงเรียนได้นะคะก็คือคอร์ส
พูดภาษาอังกฤษได้โดยที่ไม่ต้องไปเรียนในโรงเรียน
พูดภาษาอังกฤษได้โดยที่ไม่ต้องไปเรียนในโรงเรียนนะคะยังให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,900 เนาะถ้าใครอยากเพิ่มเติม skill ทักษะภาษาอังกฤษหรือโอเคจะไปติดตามเพจเขาเพื่อที่จะรับไปเรียนฟรีก่อนก็ได้นะคะไปเรียนฟรีก่อนเนาะและเดี๋ยวพอพร้อมปุ๊บลงทะเบียนเลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนที่กล้าตัดสินใจและเป็นคนที่เริ่มอะไรใหม่ๆแล้วทำทันทีได้รับพลังจากโลกออนไลน์ได้รับพลังจากโค้ชโอได้รับพลังความสำเร็จเอาไปลงมือทำซะแล้วเจอกันที่ความสำเร็จแล้วเจอกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใน live หน้านะคะสวัสดีค่ะ